อย่างการก้าวเข้ามาใน B2S เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะหาแรงบันดาลใจให้กับตัวน้องๆเองนะครับ ความรู้ในหนังสือเนี่ย มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่หล่อหลอมเรานะครับ ให้พัฒนาตัวเอง สวัสดีครับ ผมครูหยง Genius Square นะครับ ปัจจุบันทำอาชีพนะครับ เป็นติวเตอร์ที่กวดวิชา Genius Square ครับ ในช่วงของความทรงจำในร้าน B2S นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยครับ ในช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้เรียนพิเศษอะไรมากเลย เข้ามาแล้วก็ศึกษาในส่วนของหนังสือที่ อยู่ในร้าน B2S เนี่ยครับ จนกระทั่งสอบเข้ามหาลัยได้ผ่านประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงของมหาลัยเนี่ยผมก็อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ การเรียนตลอดเวลาเลยนะครับ ไปจนถึงกระทั่งตอนช่วงทำงานเอง ก็ในช่วงเวลาที่ ยากลำบากนะครับ เหมือนกับไม่ได้รับแรงบันดาลใจหรือหมดไฟ ก็มีร้าน B2S เนี่ยครับเหมือนกับบ้านหลังที่สองที่ผมมาหาความรู้แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นมาผ่านในช่วงวิกฤตต่างๆ ได้อย่าง ง่ายดายอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความทรงจำที่ประทับใจ B2S มาตลอด จริงๆ ความฝันในวัยเด็กอะครับ ผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นติวเตอร์เลยนะครับ แต่ อยากพัฒนาศักยภาพของ ตัวเองนะครับ แล้วก็จริงๆ อยากเป็นนักเขียนมากในวัยเด็กนะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้ามีโอกาสอยากเขียนอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือเขียนประกวดมาตลอด จนมาถึงจุดจุดหนึ่งเหมือนกับขีดมาครับว่าเฮ้ยชะตาชีวิตต้องมาสอนแล้วนะครับ จากพนักงานประจำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นติวเตอร์ สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ มีความคิด ขึ้นมานะครับว่าจะเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับในการถ่ายทอดให้กับ คนไทยหรือเด็กไทยยังไง ก็เลยเป็นนักเขียนสิ่งสำคัญนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลยก็คือเรื่องของหนังสือนะครับ ความรู้ในหนังสือเนี่ย มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่หล่อหลอมเรานะครับ ให้พัฒนาตัวเองรวมไปถึง สร้าง ความคิดใหม่ๆนะครับ และประสบการณ์ต่างๆเนี่ยจากบุคคลที่เป็นผู้เขียนหรือนักเขียนเนี่ย ผ่านตัวเรามาเลยครับ คราวนี้เนี่ยการสะสมประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยทำให้ผมเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆได้นะครับ รวมไปถึงพัฒนาตัวเองจนกระทั่ง รู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็มาประสบความสำเร็จในปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ วันแรกที่หนังสือได้ตีพิมพ์นะครับ แล้วก็มีรูปตัวเองเนี่ยนะครับ วางอยู่ในร้าน B2S นะครับ ภูมิใจมากเลยครับว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้ว ในส่วนของ step แรกนะครับ จนกระทั่งเหมือนกับ มีการบอกว่า ต้องตีพิมพ์เป็นครั้งที่2อย่างเงี้ยครับ ผมก็มันเกินคาดแล้วนะครับว่า สิ่งที่เราเสนอไปเนี่ย ทุกคนเนี่ยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรืออะไรได้รับความรู้ในส่วนนั้นได้จริงๆ อย่างเงี้ยครับ ก็มีความภูมิใจมากเลยครับ ในมุมที่ผมได้ทุกครั้งนะครับ ก็คือเป็น หนังสือแนะนำเนี่ยแหละครับ เข้ามาปุ๊บ จะเริ่มศึกษาแล้วก็เป็นมุมเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหนังสือพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็จะเข้ามาอ่านนะครับ ในมุมมองต่างๆของ นักเขียนเชิงจิตวิทยาอย่างเงี้ยครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจไปด้วยทุกๆครั้งนะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับน้องๆที่ยังไม่มีความฝันนะครับ ให้เรากลับมาเข้ามาถามตัวเองก่อนครับว่า เราเนี่ยต้องการอะไรในชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆก้าวโดยการ หาหนังสือก็ได้ หาความรู้ก็ได้นะครับ หาครูหาโค้ชนะครับที่ ช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจ อย่างการก้าวเข้ามาใน B2S เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะหาแรงบันดาลใจให้กับตัวน้องๆเองนะครับ อ่านหนังสือ ทุกคนเนี่ยที่เขียนหนังสือมาเนี่ยใช้ประสบการณ์ของเขาหลายสิบปีในการกลั่นกรองหนังสือตัวนี้มานะครับ แค่น้องๆเปิดอ่านนะครับ ก็จะรับความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆไปสู่จุดที่ต้องการได้ประสบความสำเร็จได้ทุกคนครับ อีก 25 ปีข้างหน้าของ B2S นะครับ ผมอยากให้ เหมือนกับ B2S เนี่ยเป็นco-working space เลยครับ เป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับความรู้นะครับ รวมไปถึงการจัด สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรู้ นะครับ ให้มารวมอยู่ใน B2S เลย เพื่อให้ ตอบสนองนะครับ ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มทุกรูปแบบนะครับ ทั้งในอนาคตอาจจะมีเรื่องของ AI เข้ามา แต่ว่า B2S อาจจะสามารถพัฒนาในเรื่องของความรู้แล้วก็ การสร้างแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้น การทำงานอย่างเงี้ยครับ เข้ามาได้ ครับ